สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจอจ๊อบดั้มซิ่งนะครับ วันนี้อยู่กับเจ้า Hitachi ครับ แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสามสิบห้าครับตูดสั้นนะ จัดเก่านอกมาครับ จัดมาปีนี้เข้าปีที่สามครับ มากับเครื่องยนต์ Isuzu ครับ ซี เจ เจ หนึ่ง เอ็กซ์ ครับ เครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบ common rail ครับ รีดม้าอยู่ที่เก้าสิบห้าแรงม้านะ จับคู่กับปั๊มฮิตาชินะ ผู้ขี่ห้าฟันครับ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตร โอ้ถือว่าจัดจ้านเลยนะ วันนี้ขุดสาเอาดินนะ เล่นงานเหมาครับวันนี้ ตั้งรับโดยพี่หลงนะ พี่หลง ร้อยหกสิบแรงม้านะ หก ดี สิบสี่ครับ สายแบกต้องยกให้เขาครับราชาบอดิน มาปัดหน่อย แต่งทางเดินหน่อย อันนี้ขุดสระนะขุดสระเอาดินครับขุดสระฟรีนะ ขุดสระฟรีแล้วเอาดินไปขายครับ รุ่นนี้อ่า เวลาเดินเนี่ย ระบบเขาจะเป็นระบบออโต้นะ คันเร่งออโต้ไฟฟ้าอ่า คันเร่งออโต้ดีจะ เร่งขึ้นมาเองนะ เวลาเดินนี่ คันเร่งจะ up ขึ้นมาเองครับ ทีมงานวิ่งด้วยกันหกคันครับ อยู่กับงานเหมา งานแบกครับ สอบถามบอกว่า หลายร้อยเที่ยวเหมือนกัน รุ่นนี้ถือว่า น่าเล่นอีกรุ่นหนึ่งนะ เร็วจัดจ้านเลยนะ ชั่วโมงบินอยู่ที่ประมาณหมื่นชั่วโมงนิดๆครับ ค่าตัวอยู่ที่ประมาณล้านสามมาจัดมา จัดเก่านอกมานะ ช่วงล่างใบแท็กเจ็ดสิบเซนครับ roller หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดลูกนะ roller เจ็ดลูกครับ ข้างบนเป็น carrier หนึ่งลูกนะ ช่วงล่างยาวนะ Hitachi เก่านอกนี่สังเกตว่าบูมอาร์มเขาใหญ่นะ โอ้ดินสวยนะ ดินออกเป็นดินทรายนะ ขุดทรายติดห้วยเลยนะ เสียงเครื่องนิ่มกิ๊บนะ ยังเกลี้ยอยู่นะสามปีครับ หมื่นชั่วโมง เชื้อเพลิงก็วันหนึ่งกินประมาณ สองพันห้าร้อย นะไม่เกิน สามพัน ครับ ตักแบบนี้นี่ร้อยเที่ยวสบายนะ ดินทรายครับตักง่ายครับ ดูครับเออ แต่ละอุ้มนะสุดยอดเลย ค่าตักก็เที่ยวละร้อยครับร้อยเที่ยวก็หมื่นหนึ่งครับ เชื้อเพลิงก็ ไม่เกินสามพันนะ ก็หักค่าข้าวออกวันละห้าร้อยนะ ก็อยู่ได้นะหน้าแล้ง หน้าฝนก็จอดครับ สำหรับคันไหนที่มีนวดงวดนี่ก็ต้องตุนไว้นะ ทำงานตุนไว้ เพื่อที่จะจ่ายงวดในหน้าฝนนะ ดินตักง่ายครับเป็นดินทรายนะ ดินอ่าเปียกๆหน่อยนะ แบบนี้ก็จะจะจะอุ้มได้เยอะนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปพาไป ชมหน้างานนะ โอ้แบบอุ้มได้แน่นมากเลยนะ อุ้มดินนี่สุดยอดเลยนะ อ่ะเต็มแล้วครับ เอายังไม่เต็ม <laughs> แถมอีกแถมอีก แถมอีกหนึ่งตักโอ้ ใส่เยอะมากเลยครับ อ่ะโอเคครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจอจ๊อบดั้มซิ่งด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลาท่านผู้ชมไปแล้วครับสวัสดีครับ